ถ่ายไปได้ประมาณหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ ปรับจูนกันค่อนข้างจะใจเยอะ แต่ว่าน้องๆสู้ พอน้องๆสู้พวกเราก็สู้ตายทำให้เขาเล่นได้ดีที่สุด แล้วก็ให้งานออกมามีคุณภาพมากที่สุดครับผมเนื้อเรื่องมันดีจริง ๆ มันไม่ได้แค่อยู่ในป่า เดี๋ยวมันก็จะมี part ที่อยู่ในเมืองแล้วก็ part ดราม่า part ที่น้องๆจะได้แสดงความสามารถทางด้านดราม่าไอในป่าเนี่ยเป็นเรื่องของแบบ thriller ไล่ฆ่านั่นนี่โน่นตื่นเต้นสนุกสนานเนอะก็จะมีหลายรสชาติครับผมถ้างานกับวัยรุ่นวัยรุ่นมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะยุคยุคหนึ่งที่โอ้โหตั้งนานแสนนานเป็นมาริโอเด็กก็จะเป็นแบบหนึ่งพอมาถึงยุคนี้สองพันยี่สิบสามแล้วเนี่ยก็จะเจอวัยรุ่นเหมือนเดิมแต่วิธีการที่เราจะดีลกับเขาวิธีการที่แบบเขารู้อะไรไม่รู้อะไรมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งดังนั้นมันก็จะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารกับน้องๆไปเรื่อยๆแต่ทั้งหมดในความตั้งใจเนี่ยเหมือนกันทุกยุคทุกสมัยแล้วผมว่าเด็กสมัยนี้นอกจากตั้งใจแล้วยังเขายังค้นคว้าต่อด้วยเพราะเวลาเราเวิร์กช็อปบอกอะไรไปเขาไปค้นต่อยอดมานะเออเด็กกลุ่มนี้ดี
แล้วเด็ก Be On Cloud เป็นไงบ้างครับ
เด็ก Be On
เขาสอนกันมายังไงครับ
เขาสอนกันมาแบบว่าเคยดูในรายการซีรีส์นี่เขาเขาด่ากันแรงอยู่นะ <laughs> แต่พอมาถึงจริงๆน้องๆก็เป็นธรรมชาติกันดีครับน้องๆผมว่าน้องๆเขาเขาใฝ่รู้ด้วยแหละเพราะบางเรื่องบางอย่างเราสอนเราเราเวิร์กช็อปเราสอนอะไรไปเขาจะไปหาของเขาต่อแล้วเขาก็ต่อยอดสิ่งที่เราแบบว่าบอกไปออกมาแล้วมันได้ผลอ่าดูในหนังเดี๋ยวจะรู้เลย
อืม อืมความรู้สึกผมอะมันเนาะเพราะว่านี่เป็นที่ที่เราแถลงข่าว KinnPorsche ครั้งแรก แล้วมันเหมือนแบบ คราวนั้นเป็นพี่โขม ซึ่งแน่นอน legendary อยู่แล้วใช่ไหมครับลองของอะไรเงี้ยแล้วก็คืออันนี้ผม base จากสิ่งที่ผมชอบนะ เออรักแห่งสยามที่บอกว่าผมคือแบบผมว่าดูประมาณร้อยรอบได้อะ แล้วคนที่จะทำอย่างนั้นได้ในยุคนั้นน่ะกี่ปีแล้วพี่ยี่สิบ
สิบหกปีเกินไปยี่สิบ
อ๋อเหรอ สิบหกปีที่แล้วอ่ะคนที่จะกล้าคิดกล้าทำอะไรที่มันนอกกรอบขนาดนั้นนะมันยากแล้ววันนี้ผมรู้ว่า DFF มันมันเป็นแบบเนี้ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนกันที่มีที่มาเดี่ยวมาแล้วบวกกลับไปกับไอชีแล้วเป็น original อีกเรื่องหนึ่งต่อจาก KinnPorsche อ่ะมันมันเป็นอะไรที่ผมว่าแบบ น่าจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการ บี แอล ไทยไประดับโลกได้
ครับ อีกครั้งอีกครั้ง เป็นเกียรติเป็นเกียรติเช่นเคย จริงๆต้องบอกเป็นเกียรติเช่นเคย เป็น original series เหมือนที่คุณปอนบอกอะเป็น original series เรื่องที่ สอง ของไอชีประเทศไทย แล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ สอง ของของ Be On Cloud ด้วยเช่นกันอะไรเงี้ยคือเราก็เรารู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันมาด้วยความคาดหวังเนาะเหมือนที่คุณบอกไปอะว่าแบบมันเป็นความคาดหวังของคนทำงานเองของตลาดของคนผู้ชมทั้งโลกอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยโปรเจกต์เนี้ย มันในมุมของคนดูมันควรจะไปแบบไหนอะจริงๆเราเราก็อยากเชิญชวนให้เขามาคาดหวังได้เลย
อืมอืม
เอาจริงๆเราเราอยากให้เขามาคาดหวังได้เลยมาคาดหวังและเป็นกำลังใจให้กับโปรเจกต์ของของพวกเราทุกคนด้วยเหมือนกันเพราะผมเชื่อว่าความตั้งใจของผู้ผลิตอะทุกๆ ครั้งที่คุณดูผลงานของ Be On Cloud เองดูผลงานของ partner และทีมนี้เองอะคุณจะเห็นว่าไม่ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ ๆ มันจะมีข้อความใหม่ ๆ เสมอ มันจะมี Presentation อะไรใหม่ ๆ เพื่อยกระดับตลาด เมื่อกี้เหมือนที่คุณแม่เดี่ยวบอกเลยว่า อะไรก็ตามมันไม่อยู่ที่เดิมอะ DFF จะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมเชื่อว่าคนในตลาดโลกเนี่ยจะเห็นว่าซีรีส์วายไทยไม่ได้อยู่ที่เดิม ซีรีส์วายไทยมีข้อความใหม่ๆ มี Presentation ใหม่ๆ ที่ต้องการนำเสนอ แล้วก็น้องๆ และทีมงานทุกคนเนี่ยพร้อมจะห่อหุ้มแล้วก็อบอุ้มมันไปจริงๆอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าอยากจะเชิญชวนให้มาคาดหวัง และก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเช่นกันครับ
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ที่เธอ ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า เป็นแค่ฝันไป คำถามที่ฉันฝากไว้ ฉันวอนให้ สายลมพัดลอยผ่านไป
สวัสดีครับ ผมเจษครับ ผมรับบทเป็นท็อปครับ
สวัสดีครับ ผมต้าครับรับบทเป็นพีครับ
สวัสดีครับ ผมคอปเปอร์ครับรับบทเป็นจินครับ
สวัสดีครับอาร์ตรับบทเป็นปอครับ
สวัสดีครับทูเจครับ รับบทเป็นครูเก่งครับ
ถามพี่ต้ากับคอปเปอร์ก่อน
อืม
เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นซีรีส์ที่ต่อยอดมาจาก ที เอส ซี ซึ่งเราเป็นผู้ชนะ
ครับ อ่า
อ่าคำถามนี้คอปเปอร์ตอบเลยครับ
โอเค
โยนเก่งมาก
เออโยนเก่งมากครับ ก็ต้องพูดก่อนว่าหลังจากจบรายการ ที เอส ซี ไปนะครับ เราก็ได้มีเดินการเดินทางไปถ่าย Awesome Magazine ที่ญี่ปุ่นกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นทริปที่สนุกมาก ๆ จริง ๆ ครับ ได้เที่ยวเล่นได้ประสบการณ์ดี ๆ ครับผม
อืม
นอกจากนั้นเรายังได้เป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ใหม่ของ Loose Serum ด้วยนะครับผม อืม ใช่ครับ หลังจากนั้นมาก็นั่นแหละครับ มาสู่ DFF เราก็ได้มีการเวิร์กช็อป มีการเตรียมตัวจนมาถึงวันที่ถ่ายที่เชียงใหม่ แล้วก็มาถึงวันนี้เลยครับผม
ครับอืมขอบคุณครับ
อืม แหม่
ตอนที่ไปถ่ายที่เชียงใหม่เป็นไงบ้าง
ผมสนุกมากๆเลยครับ
โอ้
คือ มันเป็น feel แบบ เด็กเด็กหออยู่ด้วยกันอยู่ที่เดียวกัน เราเราเราไปเรียนพร้อมกันนะ
อืม
เราไปเรียนตั้งแต่
ตีห้าครึ่ง
เราเราไปทำงานเราไปถ่ายกันตั้งแต่ตีห้าอย่างนี้
อืม อืมอืม
กลับมาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มอะไรอย่างนี้แล้วแบบโอ้โหมัน intense มากๆ มันเหนื่อยมากๆ แต่คือทุกคนมีกำลังใจที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แบบช่วยเหลือกันทุกอย่างแล้วก็ ไอจากตอนแรกที่ เราสนิทกันอยู่ในระดับหนึ่ง
อืม
พอไปนู่นคือแบบมันทะลุเพดานไปโอ้โหหลายชั้นมากเลยครับ
อืม
มันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ แล้วก็ผมว่ามันมันเป็น memory ที่ดีมากๆครับ
อืม
แล้วเป็น roommate กันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ่าใช่ครับผม
สนิทกันขึ้นกว่าจากในรายการอยู่ไหม
โอ้โห แน่นอนนะแน่นอน
อืม
สนิทกันเยอะมาก เราเราคุยกันเยอะเนาะแบบเวลาตอนดึก
อืม
ๆ เราจะมีแบบ topic แปลกๆ มาคุย
เขาเรียกว่าอะไร topic deep talk อย่างเงี้ยครับผม
เออ topic deep talk มาคุย
Deep Talk
คือเราเปิดใจคุยกันเยอะครับผมจนเรารู้กันว่าเฮ้ยเราชอบอะไรเหมือนกันก็เยอะเหมือนกันนะเช่น
อืม
ผมชอบกินพี่ต้าก็ชอบกินส่วนอ่าผมชอบไปเที่ยวพวกธรรมชาติ
อ่า
ใช่ไหมอ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ใช่ก็ชอบเที่ยวธรรมชาติเหมือนกันครับแต่ก็จะรู้ว่าบางอย่างเราก็มีอะไรที่ไม่เหมือนกันเช่นหนึ่งอ่ะผมเป็นคนนอนเร็วมากพี่ต้านอนดึก
อืม
<laughs> หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ต้าเป็นคน
อยู่ห้องมันอะ
<laughs> รู้สึก
ไม่ต้องสืบเลยห้องใคร
เออ ห้องมึง
อืมครับผมแล้วเราก็เหมือนกับได้รู้ด้วยว่าอ่า อ่าพี่ต้าเนี่ยเป็นคนที่กล้าแสดงออกมากกว่าผมแล้วก็กล้าแสดงอารมณ์มากกว่าผมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ
อืม
ผมถือว่าพี่ต้าเป็นพี่ชายที่ดีมากเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากครับ
ขอบคุณครับ มันเป็นเรื่องราวของคนสองคนที่ มันอยู่ไกลกัน แล้วก็เหมือนแบบอยากจะส่งความรู้สึกเนี้ยไปให้คนนึง แต่เขาก็แบบจะรับได้หรือรับไม่ได้อะไรมันก็มันมันก็เป็นไปตามเรื่องราวของ ในเรื่องของเราแล้วก็ในเนื้อเพลงด้วยครับ
เรารับได้ไหมเมื่อกี้เราอยู่ไม่ไกลนะ
ก็ก็ หมายถึงใครรับได้เขารับได้ไหม
<laughs>
อืม
ก็ได้อยู่ครับ
อืม
แล้วอยู่แปลว่า
ได้อยู่ที่แปลว่า
ได้
ได้
ได้โอเค
อ่าโอเค
เนื้อเพลง relate กับตัวละครไหม
อืม
ถ้าถ้ามองว่า relate มันก็ relate ได้ ถ้ามองว่า
อืม
อืม
relate ก็ relate ได้ ก็นิดนึงครับ
อืม คือผมว่าเพลงฝันหวานอายจูบนะครับมันมีความสัมพันธ์กับ ตัวละครผมกับจินเอ้ยทุยตัวละครผมกับพีในเรื่องครับผมซึ่งอ่า
พี่ อืม
นั่นแหละครับผมเพลงนี้มัน มันเหมือนเล่าเรื่องเราสองคนเลยก็ได้ครับในเรื่องครับโดยไม่ spoil ครับอืม
อืม
อื
โอเค
ม
character ของเขาจะเป็น ตัวป่วนประจำแก๊งหมดนี้ฮะ
อื
อ่า
ม
พูดไปก็กลัวไป
กลัว อยู่เปล่าเขาอยู่เปล่า
แต่ปวดมากปวดจริง คนนี้ปวดจริง
ป่วนป่วน
อืมอืม
ประมาณนั้นครับ
อ่า ก็ส่วนอาร์ตรับบทเป็นปอก็อย่างที่บอกไปเป็นคนที่แบบหล่อมากแล้วก็รวยมาก
อืม
ครับผม
ว้า
อ่าอ่า
แต่จริงๆแล้วปอปอเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนที่รักเพื่อนเนาะเออแบบว่าพยายามอยากให้แบบอยู่กับเพื่อนแล้วมันสนุกมีความสุขอะเนาะ
อืม
อืม
อืมแล้วก็แต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเขาหาว่า spoil
อื
นั่นแน่
ขอเก็บเก็บไปดูที่ในเรื่องเลยแล้วกัน
แต่แต่แต่จะบอกว่าตัวละครอัสคือเป็นตัวละครที่คิดว่าหลาย ๆ คนยังไม่เคยเห็น
อ่า
แน่นอนแน่นอนใหม่
ใช่ น่าจะ
ใหม่มาก
ใหม่ใหม่สำหรับอัดน่าจะยังไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยเล่นอะไรประมาณนี้มาก่อน
เหมือนกันครับ ก็สำหรับของผมเองเล่นเป็นครูเก่งเนาะก็มีความแบบท้าทายเยอะมาก พอมาเล่นเป็นบทครูเก่งแล้วเนี่ยคือแบบ <laughs> ไม่เกี่ยวกับก้าวแล้วคือมันก็ต้องมีการแบบทำการบ้านเยอะมาก คือผมเองก็ต้องลดไซส์ตัวลงมา เพื่อที่จะให้สมบทบาทกับครูไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าแบบเออเป็นนักกล้ามเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ลดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่
นี่ลดแล้วจริง
ใช่นี่ลดแล้วลดแล้ว
นี่ลดแล้วตอนแรกกับเหมือนเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยครูฟิตเนสอะ
เล่เบาๆ ใช่ใช่
เทรนเนอร์
เทรนเนอร์ปั๊มปั๊มอย่างเงี้ยใช่ก็จะเป็นครูที่คอยแบบเอ็นดูเด็กเวลาเด็กมาขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่แบบคอยให้คำแนะนำกับเด็กๆทั้งหลายครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามรับชมครับ รับรองว่าสนุกครบรสแน่นอน
ผมให้รางวัลคนเก่งเนี่ยเก่งขนาดเนี้ยพี่ยื่นเข้าวิศวะชิวเลยนะ แต่พี่ก็ทิ้งผมหนีเข้าไปเรียนก่อนชั้นเลยครับ กว่าผมจะได้เข้าไปก็อีกสองปี
ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่
ไม่เป็นไรก็ผีดิ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรจริงๆไง เพราะว่าจะรอ
พี่ก็ยิ้มเป็นแล้วนี่
สวัสดีครับ
บัมนะครับผม รับบทเป็นฟลุกครับ
มีโอครับรับบทเป็นแทนครับ
ครับ ผมบาร์โค้ดครับรับบทเป็นนนท์ครับ
ครับ ผมฟูไอครับรับบทเป็นไว้ครับ
สวัสดีครับผมรับบท ผมสวัสดีครับใหม่ครับสวัสดีครับผมเจเจครับรับบทเป็นตีครับ แล้วก็เป็นแฟนไวครับ
อุ้ย
อันนี้เขายังไม่ได้ถามเลยความสามารถ
บอกได้มันบอกได้
สวัสดีครับผมเพิร์ธนะครับรับบทเป็นเพิร์ธครับ
มันต้องแบบรอดูเพราะว่าถ้าพูดอะไรไปเนี่ย spoil เลย
ใช่ใช่
มันคือรู้เลยครับ ก็เลยแบบว่าอยากอุบไว้ก่อนรู้แค่ว่าเป็นแฟนกันก็พอครับ
ก็
การทำงานง่าย
ง่าย ครับเพราะว่ามันมันคุยกันง่ายครับแบบเออเราจะเล่น ประมาณนี้นะโอ้นี้คุณโอเคไหมโอเคเราก็เออเราคุยตกลงกันตลอดครับ
ใช่ครับว่าสมมติเลิกกองเสร็จแล้วแบบเรากลับมาที่ห้องเนี่ยครับเรา มี feedback ด้วยกันตลอดอย่างเงี้ยถามกันตลอดว่าเออเป็นยังไงวันนี้ว่า
ใช่
ครับ
ดีไหมไม่ดีตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็แก้กันไป
ได้ได้
ใช่ไหมครับ
โอเคโอเคอัลบั้มล่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
รับบทพิธีกร
พิธีกร
ก็สนุกครับเพื่อนๆก็ enjoy มากครับผม
อ่าขอบคุณครับ
ว้าว
มีแต่คน
มีแต่มีแต่คนรักบัม
มีแต่คนรัก
มีแต่คนรัก
สนิทกันไปเป็น roommate กัน
โอ้ย โอเคโอเค
โอ้ยเมื่อกี้อุ๋ยเมื่อกี้อุ๋ย
เขามาอุ๋ยน่าจะรู้นะครับ
เขาเขาห้ามพูดห้ามพูดได้ไม่ดี
อ๋อ
ห้ามพูดได้
ไม่
เราเราเรานัดกันจัดห้องกันก็จัดห้องกัน
ใช่ใช่ก่อนก่อนจะนอนแล้วก็ปิดไฟด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้วก็แบบให้กำลังใจกัน
ใช่ใช่
สู้ๆนะ
แบบฝันดีนะมิโอ morning มิโอ
โอ้โห
โอเคอะไร
ซึ่งความจริงตรงข้ามนะครับผมเขาเล่นครับ
แล้วอย่างบาร์โค้ด
ครับ
เราเป็นน้องเล็กมาตลอดตอนนี้เรามีเพื่อนวัยเดียวกันมาอยู่ด้วยแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอ่อวัยเดียวกันมาอยู่ด้วยแล้วอันจริงๆอ่ะคือผมมารู้สึกว่า เราอ่ะ ขอบคุณรู้สึกดีใจมากมากที่ได้มีเพื่อนๆร่วม แบบว่าร่วมเล่นกัน แล้วก็อายุอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ซึ่ง อ่าจริงๆแล้วต่อให้อายุมากหรือว่าอายุน้อยกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมก็ไม่เกี่ยงเลยเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็ได้เรียกแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลกัน ซึ่งมันทำให้พวกเราก็เก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ และแน่นอนว่าซีรีส์นี้ก็จะเต็มที่อย่างแน่นอนครับ
ว้าว
ว้าว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เยี่ยมยอดเยี่ยม
คนอื่นมาเจอบาร์โค้ด ที่ เคยแสดงมาก่อนแล้ว
ทำไมทุกคนมองเพิร์ธนะครับ จริงเพิร์ธเพิร์ธอ่ะพูดอยู่ใช่ไหมครับเอาพูดก่อนเลยครับอ๋อไว้ก็ถามว่าแบบเป็นยังไงบ้างที่มาเจอบางคนที่เคยเจอมาก่อนนะครับจริงๆเพิร์ธเป็นแฟนคลับเขาครับ แบบจริงจังเลยครับ แบบ แบบว่า ร้องเพลงเขาตามลงสดยูทูบ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
เป็นเป็นติ่งครับจริงก็เป็นติ่งแล้วก็พอวันหนึ่งเราได้เหมือนมาเจอกันมันก็ก็เพราะว่ามันก็ มันเหมือนมันเกินฝันเนาะมันอุ้ยเกินฝันอุ้ยอุ้ยเกินฝันหมายถึงว่าเออมันเราไม่เคยคิดไว้ว่าเอ้ยสุดท้ายจะมาเป็นนักแสดงอยู่ค่ายเดียวกันอะไรครับก็ก็ดีครับตื่นเต้น แปลกๆดี
จากแฟนคลับสู่แฟนคลับป่ะ
เฮ้ย
บูลลี่
เปลี่ยนคำถามครับ
ช็อต
หมายถึงว่าคน
ผมแล้วครับ
มีครับมีครับ
อ๋อ มีมีมีแต่ถามบัมได้เลยครับบัมนี่
โดนตลอดนะคนเนี้ย
ใช่ใช่ก็คือผมจะมีปัญหาที่แบบ เวลาพูดบทอะไรอย่างงี้จะพูดไม่ชัด จะติดแบบไม่ค่อยอ้าปากอะไรอย่างงี้ แต่ว่าบางคนก็เลยสอนแบบวิธีการ เพราะว่าตอนแรกบางคนก็แบบ มีปัญหานี้เหมือนกัน พูดไม่ชัดเหมือนกัน ก็เลยให้คาบปากกาแล้วก็พูด พูดไปจนกว่าจะพูดชัดขึ้น จนตอนนี้
ก็
ชัดแล้ว
พูดเหมือนเดิม
หนักกว่าเดิม หยอกหยอกก็ดีกว่าเดิมครับผม
ใช่
คือจริง ๆ แล้วอะครับ คือพวกเราอะ
ครับผม
จริงๆ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ อาจจะเป็นเรื่องแบบว่าหิวน้ำไปหาน้ำไม่กินหรือว่าแบบคอยแนะนำคอยชี้แนะเรื่องอะไรต่างๆ ซึ่งมันก็เหมือนก้าวไปด้วยกันอะมันมีพลังอะไรบางอย่าง ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนจริงๆนะครับขอบคุณมากๆ
ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ DFF Dead Friend Forever เพื่อนตายนะครับผม ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งทางช่องวันนะครับ แล้วก็ห้าทุ่มครึ่งทาง ไอชี อี เป็นเวอร์ชัน Uncover
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
ตั้งแต่วันที่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามธันวาคม
ว่ายว่าย
เกินเลยช็อตเลย
ว่ายรอแล้วอะ
เอาเป็นว่ารอดูเลยดีกว่า สนุกแน่นอน
ใช่ครับ
เข้มข้นแน่นอน
แล้วพวกเราเนี่ยเต็มที่กันอย่างมากที่สุดโหเรา work hard มากๆ ทั้งทั้งทั้งทีมงาน
อืม
ทั้งนักแสดง
อ่า
นะครับผมจะขาดใครไปไม่ได้เลย
อืม
แน่นอน
ก็ต้องอยากให้ทุกคนเนี่ยรับชมกันจริง ๆ นะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยนะครับ
ครับผม Yeah
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
เก็บเรื่องราวนั้นที่มีเธอและฉัน อย่าพูดใจเกินกว่าที่เคยบอก บอกรักเธอให้มากกว่าที่เคยบอก เธอเธอในฝันที่เดิมตรงนั้นไม่อยากจะต้องฝันถึงเธอ เพราะตื่นมาไม่มีเธอ ไม่อยากจะฝันดี